Hello สวัสดีนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะคะฟ้าเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะตื่นเต้นกับคลิปนี้มากๆ เพราะว่าวันนี้นะคะ ทุกคนฟ้าจะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางถูกและดีที่ฟ้าใช้และชอบของเดือนนั่นเองนะคะ หรือว่า monthly favorites ถูกและดีนั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือลุคในวันนี้เราก็คือแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางถูกและดีหมดเลย ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ถูกและดีที่ฟ้าใช้และชอบมากๆและ confirm เลยว่าดีงามแน่ๆนะคะนั่นเลยค่ะทุกคนก็ถ้าอยากจะรู้นะคะว่าฟ้าใช้อะไรบ้างและทำอย่างไรเพื่อที่จะให้ลุคนี้มันออกมาเป็นแบบนี้ก็ไปดูกันต่อได้ในคลิปนี้เลยจ้า let's go มาค่ะทุกคนก็ผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยนะคะ ที่ฟ้าอยากจะรีวิวในวันนี้ซึ่งปกติแล้วจะไม่ค่อยรีวิวเลยก็คือแชมพูและครีมนวดนั่นเองหรือว่า conditioner นะคะของ Sunsilk อันนี้คือ no sponsor นะ แต่ว่าฟ้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบกลิ่นแบบวานิลลาหอมๆนัวๆไม่ได้ชอบกลิ่นที่มันจะ floral จนเกินไปสำหรับผมนะคะทุกคนซึ่งสิ่งเนี้ยตอบโจทย์ฟ้ามากๆ ปกติแล้วเนี่ยฟ้ามักจะชอบกลิ่นแชมพูของที่สวีเดนหรือว่าต่างประเทศเพราะเขาจะมีกลิ่นวานิลลา coconut เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็น honey and avocado นะคะแต่ว่ากลิ่นจะนัวละมุนมากๆแชมพูก็คือก็ปกติแหละ conditioner ก็ผมนุ่มปกติแหละความปังการบำรุงต่างๆ ก็ไม่แน่ใจแต่ที่แน่ชอบกลิ่นมากๆ ผมหอมมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วก็เข้ากับน้ำหอมฟ้าสุดๆเลยและราคาน่ารักด้วยนะคะ ก็แชมพู conditioner ของ Sunsilk ตัวนี้สีส้มคือเลิศต่อไปนะคะทุกคนก็น่าจะเป็น product ที่ทุกคนคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ ก็คือเซรั่มแก้มใสของ Glory นั่นเองหรือว่า Glory Pro Acne Dark Spot นะคะ 24 Hour Glass Skin นั่นเองตัวนี้ฉันบอกเลยว่าทำให้เราประหยัดขั้นตอนในการลงสกินแคร์มากๆ คือลงตัวเดียวแล้วรู้สึกเพียงพอเลย ชุ่มชื้นมากๆ ผิวนุ่มทันทีที่ใช้นะคะ ทุกคนและผิวรู้สึกเด้งมากๆ ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่ผิวหน้าหมองคล้ำหรือว่ามีพวกรอยแดงรอยสิวต่างๆนะคะ ทุกคนเพราะน้องคนนี้ก็คือจะช่วยทำให้พวกรอยต่างๆ จางลงได้ไวมากๆนะคะ แล้วก็จางจริงแบบไม่จกตานะ ไม่ใช่แค่เคลมแล้วไม่ทำจริงนะตัวนี้คือช่วยจริงค่ะทุกคน อย่างรอยสิวฟ้าตรงนี้กับตรงนี้นะคะ ทุกคนก่อนหน้านี้คือเข้มกว่านี้มาก แต่ว่าใช้ก็คือดีขึ้นเลยทันที และตัวนี้คืออยู่มานานมาก แต่พอใช้เซรั่มตัวนี้ก็คือช่วยขึ้นทันทีช่วงนี้ฟ้าก็เลยหยิบมาใช้บ่อยนะคะ และน้องไม่ได้ช่วยแค่เรื่องผิวใสผิวหมองคล้ำหรือว่ารอยต่างๆ อย่างเดียวนะคะ ทุกคนแต่ว่าช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงในทุกชั้นผิวเลยจริงๆ ใช้อย่างต่อเนื่องก็คือผิวใสขึ้นนะคะ ทุกคนแต่ว่าสำหรับใครที่ลองใช้ครั้งแรกเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าผิวนุ่มลื่นชุ่มชื้นทันที และให้ความ glow ให้แก่ผิวที่พอดีมากๆ โดยเฉพาะใครที่ผิวหน้ามันและแบบไม่ชอบลงสกินแคร์หลายขั้นตอนก่อนแต่งหน้านะคะ หรือว่าใครที่รีบเนี่ยใช้ตัวนี้ก็คือเพียงพอเลยแต่งหน้าติดเลยจริงๆ จะบอกว่าฟ้ารีวิวน้องคนนี้ไปบ่อยแล้วนะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้สบายเลยนะคะ เพราะว่าน้องคนนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มี mineral oil ไม่มี colorant แล้วก็ไม่มีซิลิโคน ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวของเราสามารถแพ้ได้และซิลิโคนเนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวอุดตันนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วสิวไม่อุดตันแน่นอน ตัวนี้คือช่วยทุกปัญหาผิวจริงๆ รอยสิวรอยดำความชุ่มชื้นความหมองคล้ำนะคะ ทุกคนผิวแพ้ง่ายใช้ได้ และที่สำคัญยังช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นด้วยดังนั้นตัวเนี้ยจบความปังยังไม่จบนะคะ ทุกคนน้องคนนี้เนี่ยได้รับรางวัลสุดยอดนวัตกรรมเซรั่มกู้ผิวใสเร่งด่วนจากประเทศอังกฤษด้วยค่ะ และตัวนี้ไม่ใช่แค่ฟ้าที่ confirm นะคะว่าดีจริงๆ แต่ว่าแพทย์ผิวหนังรับรองแล้วว่าเป็นเซรั่มที่ทำให้เราเห็นผลลัพธ์ได้รวดเร็วจริงๆค่ะสำหรับกันแดดถูกและดีที่ฟ้าใช้และชอบของเดือนนะคะ ทุกคนก็คือของแบรนด์ Today I Will หรือจะบอกว่าตัวนี้เนี่ยฟ้าเพิ่งรีวิวไปใน TikTok ด้วยนะคะทุกคนและฟ้าเพิ่งใช้ได้ไม่ถึง 2 อาทิตย์แต่ฟ้าให้เป็น favorite of the month เลยเพราะว่าเฮ้ยแก formula เป็น formula กันแดดที่ฟ้าชอบมากๆ เป็นรูปแบบและเนื้อกันแดดที่ฟ้าชอบมากๆ คือฟ้าเป็นคนที่อย่างที่บอกไปบ่อยๆ ก็คือไม่ชอบกันแดดที่เป็นกันแดดจ๋าฟ้าชอบกันแดดที่มีความเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ในตัว ซึ่งตัวเนี้ยคือตอบโจทย์มากๆ ตัวนี้เขามี SPF 50บวก PA 4บวกนะคะทุกคนเดี๋ยวฟ้าจะลงให้ดูแล้วทุกคนจะได้เห็นเนื้อเลยว่าเนื้อเป็นยังไงก่อนอื่นเลยเขาเป็นเนื้อสีขาวก็จริงนะ แต่พอ blend แล้วเนี่ยทุกคนเขาไม่ให้สีเลยดังนั้น ทุกโทนสีผิวสามารถใช้ได้นะคะ ทุกคนแล้วเขาทำให้ผิวหน้าของเราเด้งมาก แล้วตัวนี้คือลงแล้วผิวชุ่มชื้นมากผิวนุ่มมากเลยนะคะ ก็ใครที่อยากได้กันแดดที่เหมือนสกินแคร์หรือว่าเป็นมอยส์เจอไรเซอร์ในตัวเลยเนี่ยแนะนำตัวนี้มากๆ และราคาก็คือน่ารักมากๆด้วยนะคะ และที่สำคัญน้องคนนี้ให้ความชุ่มชื้นก็ดีจริง แต่ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะแล้วตัวนี้เขาเป็นสูตรแบบ sensitive ด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่ผิวแพ้ง่าย สามารถใช้ได้แน่นอน ก็ใครที่ขี้เกียจลงกันแดดเพราะรู้สึกว่าแบบเออไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ลองตัวนี้แล้วจะชอบการลงกันแดดเลิศสุดท้ายเลยนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะเข้าไปในสู่โหมดเมคอัพนะคะ ก็คือ Body Scrub ตัวนี้ของ Glory แกน้องคนนี้คือดีมากๆ ตัวนี้คือ Glory 10 Minute Hya Hokkaido Scrub นะคะ ทุกคน Smooth and Glowing Skin ดีมากเม็ดสครับคือดีมากเม็ดสครับคือละเอียดมากๆ คือถ้าให้ฟ้าเล่าความรู้สึกของฟ้าหลังจากที่ใช้นะคะ แบบที่ยังไม่ต้องรีวิวแบบเจาะลึกอะไรมากมาย ก็คือเป็นสครับที่หอมมากก่อนอื่นเลยคือกลิ่นดีมากๆ ลงแล้วแบบผิวดีมากๆค่ะ ทุกคนเนียนเหมือนตูดเด็กอะทุกคนนึกออกปะแต่ที่ฟ้าชอบมากๆเลยนะ ก็คือตัวเม็ดสครับของเขาค่ะทุกคนเม็ดสครับเขาค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆ ปกติแล้วเวลาเราสครับผิวตอนเราอาบน้ำทุกคนสครับบางยี่ห้อเนี่ยมันจะหายไปเลยทำให้เราต้องใช้ผลิตภัณฑ์เพิ่ม แต่น้องคนนี้ไม่ว่าผิวจะเปียกแค่ไหนหรือว่าลงน้ำที่ผิวเยอะเกินไปน้องก็ยังอยู่เม็ดสครับก็ยังอยู่ ไม่รู้สึกว่าต้องถูแรงหรือว่าไม่รู้สึกว่าต้องเพิ่มผลิตภัณฑ์จำนวนผลิตภัณฑ์เพื่อที่จะได้สครับที่มากขึ้นหรือว่าได้ผลลัพธ์จริงๆนึกออกไหมอันนี้คือบีบครั้งเดียวสครับได้ทั้งแขนเลยค่ะทุกคนแล้วก็สครับได้นานด้วย ไม่ต้องลงแรงไม่ต้องบีบผลิตภัณฑ์เพิ่มตัวนี้คือดีมาก และที่สำคัญกลิ่นคือหอมมากๆเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่น floral ที่มีความแบบสดใส เป็นผู้หญิงสดใส เป็นคนดี แต่ก็ไม่ได้รู้สึกน่าเบื่อนึกออกปะเป็นกลิ่นที่ดีมากๆ ใครที่ใช้สครับอยู่แล้วรู้สึกว่ามันใช้ยากนะคะ ลองตัวนี้แล้วจะชอบเม็ดสครับคือละเอียดดีมากๆ และไม่บาดผิวไม่เจ็บ แต่ก็สครับได้ดีมากๆ และใครที่มีปัญหาเรื่องสิวที่ผิวกายนะคะ ทุกคนสิวที่หลังอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็คือช่วยได้ดีมากๆสครับต่อกัน 7 วันนะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้เลยว่าสิวของคุณจะลดลงจริงๆค่ะ จริงๆ ข้างหลัง packaging เขาก็จะมีบอกเลยนะคะ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างก็จะมี gentle salt นะคะมี Avocado Plum Extract Hyaluronic Complex นะคะ Hokkaido Milk แล้วก็มะเขือเทศ Tomatoes นั่นเอง วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคนแค่ว่าผิวของเราเนี่ยต้องมีความเปียกนะคะ หลังจากนั้นก็สครับได้เลย ตัวนี้เนี่ยก็คือการสครับนะคะ ทุกคนก็จะเป็นการผลัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้ว ซึ่งสำคัญมากๆสำคัญกว่าที่ทุกคนคิดนะคะ แล้วพอเราสครับแล้วเนี่ยพอเราโดนน้ำมากขึ้นหรือว่าพอเราสครับไปเรื่อยๆเนี่ยน้องจะกลายเป็นน้ำนม ซึ่งก็สามารถทิ้งเป็นมาสก์ผิวได้เลยนะคะ 5-10 นาที ล้างออกเลยฉันบอกเลยว่าผิวจะเนียนนุ่มลื่นมากๆ ตัวนี้คือชอบมากๆ ทีนี้ในส่วนของเมคอัพนะคะทุกคนสำหรับรองพื้นถูกและดีที่ฟ้าใช้และชอบมากๆเลยก็คือของ L'Oreal ตัวนี้เลย น้องคนนี้คือ L'Oreal True Match นะคะทุกคนซึ่งดังมานานมากๆ คนพูดถึงและใช้มานานมากๆ ตัวนี้ถ้าฟ้าจำไม่ผิดฟ้าน่าจะซื้อมาจากสวีเดนนะคะ ไม่แน่ใจว่าที่เมืองไทยมีไหมแต่ว่าที่ฟ้าซื้อน้องคนนี้มาก็คือเขาจะเป็นรองพื้นที่ปกปิดติดทนนานให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ผิว glow ด้วย แต่ผิว glow เนี่ยไม่ได้เกิดจากความเยิ้มแต่ว่าจะเป็นผิว glow ที่แบบเกิดจากผลิตภัณฑ์ความ luminous ที่เขาใส่มาในตัว product อีกทีนะคะ เหมือนผสมไฮไลท์มาเบาๆอ่ะ ซึ่งลงแล้วสวยมากๆ คนตัวนี้เสียใจมากที่ไม่ได้หยิบมาใช้ก่อนหน้านี้ หัวปั๊มของเขาฟ้าทำพังไปแล้วนะคะฟ้าก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้แบบนี้นะจ๊ะ แต่เป็นรองพื้นที่ดีมากๆ เป็นรองพื้นที่แบบเป็น everyday foundation ที่ดีมากๆเลยอะจริงๆใช้ออกงานก็ได้ด้วยซ้ำนะด้วยความที่น้องติดทนนานมากๆ แล้วก็ให้ความปกปิดที่พอดีมากๆสำหรับฟ้าน้องสามารถเป็น medium to full coverage ได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับปริมาณที่เราลงเนาะฟ้าก็จะลงประมาณนี้เลยนะคะ ที่ชอบมากๆเลยก็คือน้องบางเบามากให้ผิวสวยที่เป๊ะปังทั้งวันจริง ๆ ง่ายๆเลยก็คือเป็นรองพื้นที่ทำให้ผิวหน้าของเราดูมีออร่าทั้งวันเลยค่ะ ชอบมากๆ ฟ้าจะใช้ควบคู่กับแปรงตัวนี้เลยนะคะ เป็นแปรงที่ฟ้าเจอใน TikTok ซึ่งใช้และชอบมากๆเช่นกัน อันนี้ของแบรนด์ Beautiful Taste นะคะทำให้เราเกลี่ยรองพื้นได้เร็วมากๆจริง ๆ และไม่เป็นเส้นเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าฟ้าจำไม่ผิดราคาแบบ 160 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นแปรงลงรองพื้นที่ใช้ได้จริงอะ่ะไม่ต้องตามด้วยฟองน้ำเลยใครที่มีชีวิตประจำวันที่เร่งรีบหรือว่าวันไหนที่เรารีบนะคะ เป็นแปรงลงรองพื้นที่ทำให้เราแบบ เนี่ยง่ายมากเร็วมาก นี่เลยนะคะ finish ของรองพื้นนะคะ เห็นได้เลยว่าแบบมันทำให้ผิวของเราเล่นแสงนะคะ ให้ความปกปิดที่พอดีมากๆเลยนะ ก็ชอบรองพื้นตัวนี้มากๆของ L'Oreal ถ้าสามารถไปหาซื้อได้ก็คือจะเลิศจะบอกว่าเมื่อกี้แอบไปลงคอนซีลเลอร์มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีคอนซีลเลอร์ถูกและดีที่ฟ้ารู้สึกว่าใช้และชอบของเดือนเนาะแต่ว่าฟ้าใช้คู่กับแป้งตัวนี้เลยนะคะเซตใต้ตาด้วยแป้ง PONDS ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นแป้งถูกและดีที่ฟ้าแนะนำมากๆเช่นกัน เบลอผิวหน้าได้ดีเซตได้ดีติดทนนานนะคะ คุมมันได้ดีด้วย แล้วก็หาซื้อได้ที่เซเว่นดังนั้นก็แป้ง PONDS ก็เป็นแป้งถูกและดีที่เลิศนะจ๊ะ ทีนี้ในส่วนของแป้งผสมรองพื้นนะคะ ก็คือน้องคนนี้เลยที่อยากจะพูดถึงในวันนี้ก็คือ Maybelline Fit Me Matte and Poreless Powder Foundation นะคะ 24 Hour Oil Control SPF 44 PA 4บวกนะคะ ตัวนี้ฟ้าเคยพูดถึงบ่อยแล้วนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ฟ้าหยิบมาใช้บ่อยมากๆ ตัวนี้จะใช้เดี่ยวๆก็สวยนะคะ หรือว่าจะใช้ทับรองพื้นเบาๆแบบนี้ก็สวยมากเช่นกัน เหมือนเพิ่มความปังความเป๊ะให้กับผิวโดยที่ไม่ได้เพิ่มความหนักใด ๆ แล้วก็ ด้วยความที่เขาเป็น matte and poreless นะคะ ตัวนี้คือเขาช่วยเบลอผิวหน้าได้ดีมากๆ ไม่ว่าคุณจะมี texture หรือไม่มีก็ตาม การเบลอผิวก็คือดีอยู่แล้ว เพราะทำให้ผิวของเราเนียนขึ้นไปอีก หรือว่าใครที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนต่างๆนะคะ แป้งตัวนี้ทำได้ดีมากๆ ติดทนนานให้ผิวสวยดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่หนักหน้าเลย สามารถเติมระหว่างวันได้สบาย ก็เป็นแป้งถูกและดีที่อยากจะแนะนำมากๆ สีของฟ้าคือสี 228 นะคะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ฟ้าชอบน้องคนนี้มากๆ ก็คือสีสวยมาก เป็นโทนสีเหลืองที่สวยมากๆ สาวผิวแทนต้องชอบนะคะ ทีนี้เรามาต่อกันที่ Contour Blush On และ Highlight นะคะ จะบอกว่าไม่ได้มีเป็นผลิตภัณฑ์แยกๆไปนะคะ แต่ว่าเป็น palette เลยก็คือ I'm a Trio Palette ของ SUPERMOM นั่นเอง I'm a Trio Palette Sculpt Your Face นะคะ สีเบอร์ 4 นะจ๊ะ จะบอกว่าทุกสีของเขาก็คือสวยหมดเลย แต่ว่าสีที่ฟ้าหยิบมาใช้บ่อยสุดก็คือจะเป็นอันนี้ เพราะ contour เขาจะเข้มหน่อยไฮไลท์สวยแล้ว blush on แบบละมุนมาก เป็นโทน blush on ที่ฟ้าชอบอยู่แล้ว มีความชมพูตุ่นๆนะคะทุกคน แล้วตัว bronzer ตัวนี้ที่ฟ้าชอบก็คือเขาไม่ได้ matte ไปเลย 100%เขาจะมีความแบบว่า ไม่อยากเรียก shimmer อะแต่ว่าอาจจะมีแบบเปอร์เซ็นต์ของ shimmer แค่ 5%แต่ว่าพอลงแล้วเนี่ย มันทำให้ผิวของเราเล่นแสงได้สวยมากๆ พอเจอไฟนะคะ ผิวของเราจะดูเป็นผิวมากๆ สีชัดพอดีมากๆ เอามาบรอนซ์ก็ได้ แล้วก็เอามาเป็น contour ก็ได้เช่นกันนะคะ ปกติพวก face palette เนี่ยมันจะมี palette บางตัวที่แบบว่าเราไม่ได้ใช้ทุกสี แต่ว่าชอบสีนี้สีเดียวก็เลยหยิบมาใช้ แต่ว่าตัวเนี้ยใช้ได้ทุกสีสวยทุกสีเลยค่ะ ทีนี้ฟ้าก็จะใช้แปรงเดิมเลยนะคะ ทุกคนลงตัว blush ของเขา blush ก็จะเป็นโทนชมพูที่แบบ ละมุนละมุน แล้วสีก็คือไม่ได้ชัดจนเกินไปนะคะ ทุกคนสีแบบชัดพอดีมากๆ ดูดีสีน่ารักมากค่ะ อันนี้คือชอบมากๆ ในส่วนของไฮไลท์ฟ้าก็จะลงที่ปลายจมูกแบบนี้เลย ทีนี้เรามาต่อกันที่อายแชโดว์เลยนะคะ ทุกคนอายแชโดว์ที่ฟ้าใช้และชอบมากๆ ซึ่งเคยรีวิวไว้หลายปีมากๆ แต่ไม่ได้หยิบมาใช้บ่อยขนาดนี้นะคะ จนช่วงนี้คือหยิบมาใช้แทบจะทุกโอกาสทุกงานเลยก็คืออายแชโดว์ของ MERREZCA ตัวนี้พูดถึงบ่อยรีวิวบ่อยมากทุกคนรู้อยู่แล้ว น้องคนนี้คือ MERREZCA Pearl Pigment Eyeshadow นะคะ สีของฟ้าคือเบอร์ 9 cocoa Copper จริงๆ จะใช้สีไหนก็ได้ดีทุกสีเลย แต่สีที่ฟ้าหยิบมาใช้บ่อยสุดก็คือสีนี้ เขาจะเป็นโทนสีน้ำตาลส้มนะคะ ทุกคนก็คือสี copper เลยหรือว่าสีสนิมนั่นเองเนาะ ฟ้าจะลงสีพื้นก่อนนะคะ โดยการใช้ palette นี้ของ MEILINDA MEILINDA Mini Block Shadow ตัวนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนโทนสีก็คือเลิศมากๆ และสีก็คือดีมาก อันนี้คือเบอร์ สีเบอร์ 05 นะคะ สี Milk Tea นั่นเอง อุ๊ย Milk Tea จริงแก น่ารักมาก ฟ้าจะลงสี matte ของเขาตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ blend ทั่วเปลือกตาเลย ดูดิ สีชัดมากนะ แต่ก็เกลี่ยง่ายมากๆอะสีเดิมฟ้าจะลงที่ใต้ตาด้วยนะคะ ลงสีพื้นเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็ตามด้วยอายแชโดว์ของ MERREZCA เลย อันนี้คือแบบน้องแตกไปแล้ว เพราะว่าฝาเขาหายไป แต่ว่า นั่นแหละฟ้าก็จะชอบใช้ผลิตภัณฑ์ที่อยู่ที่ฝานะคะทุกคนและบางทีฟ้าเคาะนิ้วตัวเองด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีความ fall out เนาะด้วยความที่เขาเป็น pigment shadow นะคะแล้วก็ลงไปเลยทั่วเปลือกตา ใครที่จะไปเที่ยวหรือว่าไปอีเวนต์ไปงานแต่งไปงานจึ้งจึ้งไปงานที่ต้องสวยจึ้งแต่ว่าขี้เกียจแต่งตาอะไรมากมาย แต่ก็อยากได้ความจึ้งฉันบอกเลยว่าอายแชโดว์ของ MERREZCA คือที่สุด ตอนที่ฟ้าไป Rolling Loud ฟ้าก็ใช้อายแชโดว์ตัวนี้นะคะทุกคนตัวเดียวคือเอาอยู่เวอร์เนี่ยเราสามารถลงบางๆ ธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ก็ได้ หรือว่าอยากเพิ่มความจึ้งก็คือลงเพิ่มขึ้นอัดเพิ่มขึ้นเห็นปะ แล้วแต่ความต้องการเลย แล้วจากนั้นฟ้าก็จะเอาแปรงตัวเดิมที่เราใช้ก่อนหน้าเนี้ยมา blend ขอบให้มันฟุ้ง เนี่ยทุกคนดูดิ แพงมาก สวยมาก เหมือนใช้ความพยายามเยอะมากๆ แต่ไม่จะลงอายแชโดว์แค่ 2 สีเท่านั้น แต่ดูดีเลย เมื่อกี้ฟ้าก็แอบไปลงอายแชโดว์สีน้ำตาลทำเป็น liner ฟุ้งๆ แบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะทุกคนฟ้าก็จะใช้เป็น MEILINDA Soft Glow Glitter Stick นะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่ชอบ Dolly Eye นะคะ ชอบทำ Dolly Eye สีเขาสวยมาก แล้วตัวนี้คือติดทนนานมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วสีนี้ก็คือเข้ากับโทน copper ของเราในวันนี้ ฟ้าก็เลยจะใช้น้องคนนี้และที่สำคัญน้องคนนี้ฟ้าหยิบมาใช้บ่อยมากทุกครั้งที่ฟ้าทำ Dolly Eye ฟ้าจะหยิบน้องคนนี้มาใช้ด้วยความที่เขาติดทนนานมากและ glitter คือสวยมากๆ แล้วก็ใช้ง่ายเหมาะกับการทำ dolly eye นะคะ ฟ้าก็จะลงไปเลยตรง dolly eye ปลอมของเราตรงนี้ แล้วฟ้าก็จะชอบลงที่ inner corner ตรงนี้ด้วยนะคะ จะบอกว่า stick ตัวนี้คือคุ้มมากทุกคน ลงทั้งเปลือกตาก็ได้ ลงเป็นไฮไลท์ก็ได้เช่นกันนะคะ เขียนคิ้วปัดขนตาเรียบร้อยนะคะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวฟ้าจะเพิ่ม blush on นิดนึง รู้สึกว่ามันแอบจางไปนิดสำหรับความต้องการในวันนี้ก็จะลงเพิ่มเบาๆนะจ๊ะ ลิปที่ใช้และชอบนะคะทุกคนซึ่งตัวนี้ฟ้าเคยใช้เมื่อนานมาแล้ว แล้วก็เคยติด favorite ไปด้วย แต่ว่าไม่ใช้มาประมาณ 2 ปีแล้ว แล้วตอนนี้ก็เพิ่งกลับมาใช้นะคะ ก็คือ Fairy Lips by Fairy Fanatic นะคะสี Boston 12 อันนี้ไม่รู้ว่าหมดอายุยังนะ แต่ว่าสีคือสวยมาก เพราะ SUPERMOM 103 ฉันก็คือเลิกผลิตแล้วก็เลยต้องใช้น้องคนนี้ เวลาฟ้า blend สีนูดนะคะ ทุกคนฟ้าก็จะ blend หมายถึงว่าพยายามเม้มปากให้มันทับ liner ของเราไปด้วย เพื่อให้ liner ของเราไม่เป็นเส้นที่ชัดจนเกินไปนะคะ และนี่เลยนะคะ ทุกคนก็คือ finish look ของเราในวันนี้หลังจากที่ใช้เครื่องสำอางถูกและดีที่ฟ้าใช้และชอบของเดือนนี้นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเป็นลุคที่ออกมาดีมากๆ ดูแพงมากๆเลยนะคะ ทุกคนถ้าไม่บอกว่าใช้เครื่องสำอางถูกและดีก็คือดูไม่ออกเลยจริง ๆ สีตาสีแก้มงานผิวทุกสิ่งทุกอย่างก็คือดูดีมากๆลุคนี้บอกเลยนะคะ ทุกคนจะเป็น everyday look ที่ glam ขึ้นก็ได้ หรือว่าจะเป็นลุคแต่งออกงานก็ยังได้เลยนะคะ ทุกคนชอบมากๆ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ฟ้าพูดถึงในวันนี้นะคะ ทุกคนก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ฟ้าใช้และชอบจริงๆ ใครที่ติดตามฟ้ามานานหรือว่าติดตามฟ้าจากช่องทางอื่นด้วยนะคะ ก็จะเห็นว่าฟ้าใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้อยู่บ่อยๆนะคะ ก็ใครที่อยากจะซื้อตัวไหนตามนะคะ สามารถไปซื้อได้เลยเพราะมันเลิศมันดีจริง ๆนะคะ ทุกคนนั่นเลยค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ฟ้าด้วยนะคะเพราะมันช่วยฟ้าได้เยอะมากๆถ้ายังไม่กด subscribe อย่าลืมกด subscribe นะคะถ้ายังไม่ติดตามฟ้าที่ Instagram และ TikTok อย่าลืมไปติดตามฟ้าที่ Instagram และ TikTok ด้วยนะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย